สนับสนุนโดย ชาขาวผสมสมุนไพรตราเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์ ซิมมือถือใหม่
กลับมาในช่วงที่ 2 ของ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ครับ วันนี้อยากแนะนำเรื่องราวของนักเขียนนักครีเอเตอร์วิดีโอเพื่อความสนุก ผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าคุณเปลืองวุฒินิกรกิตติโกศล ชื่อเล่นว่าคุณเปี่ยวครับ เรารู้จักเพจของเขาที่มีชื่อว่า Goggag ครับ เพจนี้เป็นเพจมุกการ์ตูน คนติดตาม 1.1 ล้านคนเลยนะครับ ทั้ง Facebook ทั้ง IG TikTok Twitter และ YouTube มีครบหมด มุกการ์ตูน 3 ช่องกวนๆของตัวหน้าเหลือง 2 ตัวนี้ เพจนี้ยังมีจุดเด่นที่เป็นวิดีโอแอนิเมชันยังมีเพลงด้วยนะครับ ที่เราเคยได้ยินอย่างเรามีแครอทนะ หรือไข่ดาว ฟังแล้วก็อมยิ้มไปได้ด้วยกัน มารู้จักเพจ Goggag ครับ
สวัสดีพี่อาร์มวิบูลย์นะครับ แล้วก็ผู้ชมรายการ 168 ชั่วโมงทางช่อง 3 นะครับ ผมเปียวนะครับ เป็นคนวาดการ์ตูนแล้วก็เป็นคนแต่งเพลงในเพจ Goggag ครับ
สนใจเราไหมเราถ่ายได้ทั้งวัน อยู่ที่ไหนก็ถ่ายได้ทั้งวัน
เพจ Goggag ก็จะเป็นเพจที่มีมุกเรื่องความรักเป็นการ์ตูน 3 ช่อง เป็นวิดีโอเพลง จะเป็นแนวกวนๆแซวๆครับ จะมีแบบบางวันก็เป็นแบบมุกน่ารักหยอดๆกันอะไรเงี้ยฮะ
ก็เพราะว่า เรามันไข่ดาว เรามันไข่ดาว เรามันไข่ดาว
จุดเริ่มต้นของเพจ Goggag ครับ ก็คือเริ่มต้นที่ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะครับ ก็จะเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมาก ก็จะมีแบบแต่งเพลงตัวเองทำเพลงเล่นไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ก็เริ่มสะสมพวกไอเดียไว้ครับ เอาความชอบของตัวเองเรื่องแต่งเพลงเรื่องแบบ วาดการ์ตูนพากย์เสียง เอามาผสมกับการคิดคอนเทนต์ ก็เลยเกิดเพจ Goggag ขึ้นมาจากการรวมความชอบในเรื่องต่างๆของตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ยฮะ คนสุดท้ายที่รอดในเกม
คนสุดท้ายที่อยู่ในใจจะแบกเธอไว้ให้เธอแต่แรงสมใจ
ที่มาของชื่อเพจครับ ชอบคำว่า Goggag แก๊กแก๊กคือแบบมันดูไม่ค่อยจริงจังดี มันดูแบบไม่ค่อยกดดันตัวเองครับ คือจะเป็นมุกแป๊กก็ได้ มุกติงตองก็ได้อะไรเงี้ยฮะ มัน Goggag แก๊กแก๊ก
เรามีมะระนะ
ขอเลือกมะระหน่อย
อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย
การที่เราได้ทำคอนเทนต์การ์ตูนได้แต่งเพลงอะไรเงี้ยครับ คือทำแล้วคนทำสนุก พอทำด้วยความสนุก มันก็คงมีคนที่คลิกกับคอนเทนต์เราอะไรเงี้ยครับ แบบชอบเพลงแบบนี้จังเลย ชอบลายเส้นแบบนี้ ก็อยากให้มีคนที่คลิกกับคอนเทนต์เราเข้ามาดูแล้วก็แบบแฮปปี้ในแต่ละวันก็โอเคครับ ขออีกปืน
จัดไป
ขออีกปืน
จัดไปให้เธอไปหนึ่งอีกอันที่เก็บเอาไว้
จะเก็บไปทำไม
เพราะเราจะได้มีกันและกัน
จะเก็บ พูดถึงตัวการ์ตูนในเพจ Goggag หลักๆก็จะมีอยู่2ตัวครับ คือตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิง character ของมันก็คือเป็นตัวที่จีบเขาทุกวันนะครับเล่นมุกจีบเขาเรื่อยๆแต่ว่าจีบไม่เคยติดเลยผมว่าจุดเด่นที่ทำให้คนเข้ามาชอบเพจ Goggag ก็คือในเพจจะมีเพลงหลายแนวมากเลยครับที่แบบเราอยากทำแบบนั้นแบบนี้แนวนั้นแนวนี้แต่ก็จะเน้นให้มันฟังดูเพราะแบบเอาไปแชร์แซวกันหรือว่าเอาไปร้องแซวกันต่อได้ รับสมัครคนเป็นตากล้องส่วนตัว อยากโพสต์รูป IG แล้วมี hashtag photo by ใครสักคน ก็อยากให้เพจการ์ตูนเป็นที่ที่แบบเข้ามาผ่อนคลายจิตใจบ้างหลังจากเจอข่าวหนักๆมาเยอะอะไรเงี้ยฮะเข้ามาพักผ่อนใจได้ในช่วงเวลาที่มันเป็นวิกฤตอย่างนี้อะไรเงี้ยฮะสุดท้ายก็ฝากเข้าไปติดตามเพจ Goggag กันได้ครับมีทั้ง Facebook IG Twitter TikTok YouTube ก็เลือกได้ตามที่สะดวกเลยครับสามารถ search Goggag ได้เลยครับขอบคุณครับ
เราจะคอยติดตามเพจสุดปัง Goggag ซึ่งทำให้เรามีรอยยิ้มและคลายเครียดได้จริงๆครับขอบคุณมากครับคุณเปียวครับ อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่ผมอายุ50กว่าก็เพิ่งจะทราบนะครับก็คือเรื่องของผักตบชวาพูดถึงผักตบชวาผมเชื่อว่าทุกคนรู้จัก มาถึงตอนนี้เป็นไอเดียที่บอกว่าบรรเจิดที่สุดของชาวกรุงเก่าอยุธยาเพราะสามารถที่จะนำใบอ่อนของผักตบชวามาทำเป็นบะหมี่สดครับมาทำเป็นเมนูอาหารซึ่งรับประทานแล้วก็จะมีประโยชน์กับร่างกายเพราะว่ามีไฟเบอร์มีคลอโรฟิลล์สูงเป็นประโยชน์กับร่างกายแน่นอนที่น่าสนใจก็คือ เมื่อเราใบอ่อนของผักตบชวามาทำเป็นอาหารหลากหลายเมนูยกตัวอย่างเช่นแบบหมี่กรอบรับประทานไปแล้วอร่อยถูกใจอย่างแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการ 168 ชั่วโมง ดิฉันนาฏดาเข็มทอง ประธานกลุ่มศูนย์ฝึกมีชีวิตกศน.ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เนื่องด้วยปี พ.ศ. 2559 ประเทศไทยประสบปัญหาการแพร่ระบาดของผักตบชวาอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำและเกษตรกรรม จึงเกิดการรณรงค์ให้ชุมชนที่อาศัยอยู่ริมคลอง มีส่วนร่วมในการขุดลอกคลอง และใช้ประโยชน์จากผักตบชวา ทางศูนย์ฝึกจึงมีการให้ความรู้และถ่ายทอดการเพิ่มมูลค่า และนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์แบบครบวงจร เพื่อเป็นการสร้างอาชีพให้กับชุมชน ทางศูนย์ฝึกจึงได้มีการจัดการโดยการนำผักตบชวามาใช้ประโยชน์ คือผักตบชวาต้นหนึ่งนะคะ มันเป็นกอ เราจะจัดการโดยใช้วิธี 5 สเต็ปแบบนี้ค่ะ รากทำปุ๋ย ต้นทำใย ใบทำจาน ต้นอ่อนทำอาหาร ที่เหลือแปรรูปเป็นกระดาษ ส่วนของลำต้นผักตบชวานะคะ นอกจากจะเอาไปตีเส้นใยเพื่อเอามาทอเสื้อผ้าแล้ว เรายังสามารถนำลำต้นของผักตบชวามาทำประโยชน์ได้อีกหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่นนะคะ ต้นยาวๆเรียวๆยาวๆ เราจะเอาเก็บไว้จักสาน ต้นอ่อนแต่ไม่ถึงก็อ่อนมาก เราจะไปทำเป็นตัวหั่น เป็นตัวทรายแมว หรือตัวรองกรงสัตว์ หรือเป็นตัวกันกระแทกในการส่งสินค้าทางออนไลน์ และต้นอ่อนที่สุดที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราจะเอาไปทำเส้นบะหมี่หยกชวา หรือน้ำพริกชวาเสวย หรือปั้นขิบไส้ชวาค่ะ อย่างเช่นนะคะผักตบชวาต้นสดๆเนี่ย เราจะรับซื้อกิโลละ2 บาท ใบมันเราจะรับซื้อกิโลละ10 บาท อย่างใบมันนะคะ เราจะเอามาทำจานแบบนี้ค่ะ มาปั๊มขึ้นรูปทำจานแบบนี้เราขายโหลละ60 บาท หรือเป็นทรายแมว ทรายแมวแบบนี้ค่ะ เราจะขายอยู่ที่กิโลละ100 บาท หรือที่เส้นใยที่เรามาทอเป็นผ้าแล้ว ตอนนี้นะคะเราก็จะเป็นการเย็บแมสชิ้นละ159 บาท อันนี้เป็นกระถางที่ทำจากผักตบชวานะคะ เราขายอยู่ชิ้นละ35 3 ชิ้นร้อย ยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ นั่นก็คือบะหมี่ชวาค่ะ มีความคิดมาจากว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีชื่อเสียงในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวเรือ เราจึงอยากให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมศูนย์ได้ชิมบะหมี่ชวาที่เป็นเอกลักษณ์ของทางศูนย์เรา หากท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 0882187448 หรือทาง Facebook นะคะ กศน.ตำบลหนองน้ำใส อำเภอภาชีค่ะ
เห็นบอกมาทำเป็นหมี่กรอบก็ได้ มาทำเป็นบะหมี่ที่เป็นรับประทานเป็นบะหมี่สดก็ได้ ลองทานดูครับ ผมเชื่อว่านอกจากอร่อยแล้ว ยังมีประโยชน์กับผู้ชม และสามารถที่จะสร้างรายได้จากผักที่ไม่มีค่า เป็นอาหารแปรรูปแบบนี้ได้ด้วย ช่วงหน้าผมกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของ Starnetwork สักครู่ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีเรื่องดาราที่อาจจะกลัวของแปลกๆที่ท่านไม่รู้ด้วย สักครู่หลังโฆษณาครับ